ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว
ช่วงเฮียซงเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดยหัวกะทิ 100%ตราอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต ระบบแก๊สรถยนต์อาติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาติเกอร์ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ ราคาย่อมเยา หาซื้อได้ที่บิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดี มีประโยชน์ มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีและโกลเด้นเพรสทุกสาขา ภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี และช่วงเฮียซงเล่งหงชวนชิมครับ วันนี้เฮียซงมีมื้อเด็ดๆครับจะมาแนะนำครับที่เมืองคุนหมิงแห่งนี้ครับ เมนูต้องพิเศษแน่นอนครับ เพราะว่าเมนูวันนี้คือเมนูสุกี้เห็ดรวมหม้อไฟครับ ที่รวบรวมมาเห็ดหลากหลายชนิดนะครับ ให้เราได้รับประทานในหม้อเดียวกันเลยครับ นอกจากจะมีเห็ดเต็มหม้อแล้วนะครับเขายังมีส่วนประกอบต่างๆ อีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นผักต่างๆ และก็หมูสามชั้นชิ้นเป้งๆเลยนะครับ เต้าหู้ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นกุ้งและน้ำจิ้มที่นี่ครับเขาเป็นงาขาวครับที่มีความหอมมันมากครับ เมื่อได้รับประทานไปเนี่ยนอกจากจะได้กลิ่นของน้ำจิ้มงาแล้วนะครับเขายังแนะนำให้เราเนี่ยนำเอาน้ำจิ้มงาเนี่ยผสมกับน้ำพริกเผาสูตรเด็ดของเขาอีกด้วยครับเฮียซงก็ไม่รีรอครับ ลองซะเลยครับสำหรับคนชอบรับประทานแบบเรา และพอได้รับประทานของเขาเข้าไป ก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่าแหม มันสุดยอดเลยครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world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  ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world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 
พวกเราเหล่าคณะทัวร์นะครับก็ได้เพลิดเพลินกันกับมื้ออาหารเย็นมื้อนี้มากครับสุดท้ายนี้เฮียซ้งเล่งหงก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมากับรายการกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ ในทริปคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงในครั้งนี้ครับเฮียซ้งเองก็ประทับใจมากครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทริปนี้คงจะประทับใจกับแฟนๆรายการของเราด้วยนะครับความสนุกสนานของกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์จะกลับมาอีกครั้งครับกับทริปท่องเที่ยวอะไรต้องติดตามกันต่อให้ได้สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับบริษัทไดมอนด์ชายฮอลิเดย์ครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรทั้งสองชนิดนี้หาซื้อได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยนะปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62ครับภัตตาคารของครอบครัวของเฮียซ้งเองครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิท62ครับเราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งครับจากราคา700 บาทเหลือเพียง480 บาทเท่านั้นเองทุกวันเลยนะครับตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งครับคุณไปสัมผัสลิ้มลองเมนูเด็ดของเราได้ในราคาเพียง480 บาทเท่านั้นเองนอกเหนือเวลาดังกล่าวนะครับจาก700 บาทเหลือเพียง580 บาทเท่านั้นเองครับโทรไปสำรองที่นั่งได้ 023116155 แม่การท่องเที่ยวของกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ on tour กับแฟนๆรายการในทริปนี้มีความสุขมากครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในทริปการเดินทางครั้งหน้าท่านผู้ชมคงให้เกียรติเฮียซ้งร่วมเดินทางไปสนุกลันลากับเฮียซ้งอีกนะครับ
ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก ไปกินไปเที่ยว ทุกที่ทั่วโลก กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.